สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ไก่พามากิน นึ่งไก่จ้ะพี่น้องนึ่งไก่ไก่สิมากินนึ่งปีกไก่เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันได้ได้แทะกระดูก เพราะว่าอยู่นี่หายากพี่น้องไก่อั่น ไก่บ้าน ไก่บ้านไก่เหนียว บ้านเฮาก็สินึ่งไก่บ้านไก่เหนียวเนาะจ้ะมีแต่ไก่พันธุ์ถ้านึ่งก็บ่บ่นั่น อืมพี่น้องมีน้ำซุปพร้อมด้วยจ้ะน้ำซุปนึ่งไก่ไหมพุ่นน่ะ อืมหอมกระเทียมพริกไทยห้องหมัก ปาด อืมคักคักคัก มัก ไก่นึ่งสมุนไพรพุ่นเด้ <laughs> กับแก้มย่างดี <laughs> กับแก้มก็ได้กับข้าวก็ได้พี่น้อง มาจากก่อนสิกินกะ มื้อนี้ไก่สิกินเป็นกับแก้ม ก่อนสิกินเฮากะ จวดคอจักบาทก่อนนะจ๊ะโอ้ ของมันต้องมีพุ่นเด้ <laughs> อ่า โอ้ ขวดนี่จังบ่เห็นยี่ห้อ <laughs> คันอีหยัง มามาจ้ะ ป้าดน้ำซุปอย่างมาแซ่บแท้ อืม เพียผักจ้ะทุกคน ผักชี ไก่อันบ่มีผักชีอันนั้นบ่มีผักชีจีน <coughs> ก็เลยมีผักชีลาวอยู่ว่าสิซื้อมาแกงอ่อมก็เลยบ่แกง ส่วนผักอันนี้ก็ ว่าสิอัน นึ่งใส่ไก่พะนะ ค้าแตะเฮ็ดอันนั้นอันนี้หลายนึ่งไก่แล้วเห็นผักวางโคโลอยู่นี่จ้ะทุกคนมึง ไก่นึ่งสมุนไพรอุ้ย ฮ้อน <laughs> ฮ้อนฮ้อนอยู่ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อืม ครับ อืม สะไคร้ใส่ถุงมือ แล้วว่าก็กินจั่งซี้ล่ะบ้านๆเฮาดีพี่น้องเนาะ บ้านนอกเฮาก็กินจั่งซี้ล่ะ น้ำจิ้มแหมคักขนาด อืม ว่าคักแท้กับแกม <laughs> หนึ่งกินผู้เดียวได้นะจ๊ะ สองโล <laughs> หอมใบบักกูดตะไคร้เนาะพี่น้องข่าตะไคร้ใบบักกูด แซ่บ กับบรรยากาศหนาวๆมันต้องมีแนวจวดพี่น้อง จวดบาทสองบาทเฮียซัดออกแล้วล่ะ มื้อนี้ลบสิบเอ็ดองศา <laughs> เคยสิมักแทะกระดูกพี่น้อง บ่ได้เอาอันตีนไก่หนึ่งใส่น้ำ อืม อืมแซ่บหลาย <laughs> หมักไก่แซ่บแซ่บ ส่วนน้ำซุปก่อน อืมหนัวพี่น้องเอ้ย นี่ อืม มีข้าวเหนียวมากินกับเนาะ แกงบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว ยามมื้อยามมื้อแลงไก่บ่ค่อยกินข้าว <laughs> มีเป็ดอยู่ว่าสินึ่งเป็ด อันผู้เดียวย่านกินบ่หมด เราต้องรอยายหอม <laughs> ยายหอมรอลาบเป็ดแซ่บพี่น้อง ยายหอมมา เนี่ยก็มากินจังซี่ จังสี่ก็เอาไว้ก่อน <laughs> อืม โอ้ยคักขนาดน้ำจิ้ม บ่ได้กินผักเลย อืม ลืม ลืมหนึ่งผักใส่ อืม แต่ว่ากินดิบก็แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องผักอันนี้เพราะว่าอัน ไก่แช่น้ำล้างดีแล้ว แช่น้ำส้มสายชู ล้างผัก โอ้ เนี่ยยังยังปีกยังเสียพี่น้องใกล้มากเอามาล่างเอาเอามาทอดนะทอดเป็นกับแกล้มแซ่บๆเลย มักสั่งยังเสีย ปีกหน่อยอ่ะ ก็สิมักสั่งเอามาทอด ทอดเหมือนกับแกล้ม <laughs> อีกจักโบกกันนะ คือเป็นสีแซ่บๆ อืม <laughs> ไข่แน่คนนะ <laughs> มามาจ้ะ มาช้าไก่เด้อพี่น้องเอ้ย อืมคน จวด หนึ่งเลยพอดีครับ ไก่บัวผักมาใส่นี่เพราะว่าไก่มันห่อนพี่น้อง ผักเขาจะ สลบสลาย ขาจะเต้นหลายลืมเอาผักอัน นี่หนึ่ง <laughs> คนเราเฮ็ดหยังเฮ็ดไปโลดเนาะเฮ็ดแล้วมีความสุขชีวิตของเรา ทำไปชีวิตของเราใช้ชีวิตให้มีความสุข ในปัจจุบัน อนาคตจะเป็นจั่งใดก็สร้าง <laughs> เอาพี่น้อง อืม จับ น้องพอลีน่า ไปกิจกรรมได้จ้ะก็อยู่บ้านผู้เดียว พอเพิ่นพาไป <coughs> เกี่ยวกับศาสนา เขาล่ะพระเยซูอหย่างน่ะ แกเลยบ่ได้ไปนำ เฮ็ดกับเขาไว้ ถ้าเขา ทำซุป ซุปเนื้อ ไว้ให้ลูกกับสามีพี่น้อง ตุนไว้พุ่นในครัวพุ่น ไก่ก็นึ่งไก่พี่ละพุ่น หอมอันสมุนไพร ลูกไก่บ่กินได้จ้ะแล้วว่าแล้ว ฝรั่งบ่ค่อยมักกินไอ้สมุนไพร แต่ละมื้อเฮ็ดกับข้าวบ่คือกัน เมีย กินอย่างหนึ่ง สามีกับลูกก็กินอีกแบบหนึ่ง มาเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่ หากินแต่จั่งซี้แหละแก สองโลไก่หนึ่งมันเลย หน้าไก่ก็แดงแท้ เปิดไฟผิดหลอดบ่ <laughs> ไฟ เพดาน อืม มึงทักเขาหลอกแค่แล้วแหละ อืม ได้ยินว่าปีนี้เมืองไทยหนาวคักพี่น้อง ตอนโทรไปหาพ่ออยู่เมืองไทย พ่อว่าอุ้ย ปีนี้หนาวว่าท่านว่า บางจังหวัดก็หนึ่งองศาไอ้ลบหนึ่งอหย่างก็จังหวัดหยังพ่อแล้วว่าเนาะ จังหวัดเลยติให้จังหวัดหยัง หนาวว่าท่านว่า <coughs> ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็หนาวคือกัน <laughs> หนาวครับ เมืองไทยบ่หนาวโดนแล้ว ก็รู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ย หนาวตั้งแต่ พุ่นได้สมัยใกล้เป็นเด็กน้อย พักหลังๆมาบ่เห็นหนาวจักเทื่อมีปีนี้แหละที่ว่าพ่อบอกว่าหนาวหนาวคัก แล้วว่า หนาวคักบ่อาบน้ำสองมื้อแล้วว่าซั่นล่ะเราเพิ่นแล้วบอก เรามาเบิ่งคลิปแล้วก็สิได้ยินพอดีล่ะ <laughs> อืม นี่ ถ้ามันทอดก็ก็สิมักทอดแบบปีกตรงไหนมันจะพี่น้อง เอามาทอด ได้แทะกระดูกไหมแซ่บไหม อืม <laughs> อืม <coughs> คลิปโดนแล้วจ้ะทุกคน ป้าน้ำซุปเย็นไปหน่อย จะได้เอาไปใส่หม้ออีก <coughs> น้ำซุปแม่แซ่บแซ่บพี่น้อง เพราะว่าเฮาหมักอันนี้เนาะ กระเทียมพริกไทยบัดนี้ก็เอาพริกไทยป่นหยอจักหน่อยไหม น้ำซุปออกจากไก่คักๆมา ปาด สดน้ำซุปท้องไข่อองลอง <coughs> คลิปนี้ใกล้กะ พอสำนีเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่ไก่พาแซ่บแหน่เด้อจ้า อันนี้ไก่ก็สิกินต่อไปกับแกล้มเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> คำมาแรงมาเนาะ บ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ